บางครั้งชีวิตบางชีวิตระหว่างเส้นทางในสายตาของนักเดินทาง มันอาจเต็มไปด้วยความสวยงามแห่งลีลาของวัฒนธรรม แปลกตากับวิถีแห่งชีวิต และตื่นใจกับครรลองอันยากแก่การจะเข้าใจในฐานะเพียงแค่คนผ่านทาง แต่บ่อยครั้งที่เราก็มักจะเห็นความแปลกตาตื่นใจ ซึ่งเหมือนสวยงามดังกล่าวนั้น มันกลับคล้ายถูกแขวนอยู่บนความขมขื่นอย่างเหนียวแน่น และคอยกัดกร่อนบาดลึกให้จิตวิญญาณของผู้คนบนบาททาง ต้องทนทรมานอยู่กับความเจ็บปวดรันทด ราวกับไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะในสถานะแค่ไพร่ประชาเผ่าพันธุ์อันต่ำต้อย ผู้เกิดมาราวกับเป็นเพียงคนขอร่วมแบ่งแผ่นดินอาศัย หรือไม่ก็เป็นภาพชีวิตของราษฎรเต็มขั้น ผู้ผ่านเวลาแห่งอายุขัยมา ด้วยการรู้จักกับเพียงแค่คำว่าหาเช้ากินค่ำ พร้อมกับฝากความคาดหวังไว้ว่า ในวันพรุ่งนี้ชีวิตอาจจะดีขึ้นกว่าในวันนี้ และกับชีวิตเปราะบางบางชีวิต ที่กว่าเขาจะเรียนรู้ว่าหยาดน้ำตาบางหยดมันถูกกลั่นให้รินไหลออกมาจากจิตวิญญาณอันรันทดนั้น พวกเขาก็อาจเติบโตมาอย่างชาชินกับความเจ็บปวด และแทบจะสูญสิ้นพลังแห่งศรัทธาสำหรับชีวิตไปจากจิตใจ จึงไม่ใช่เรื่องแปลก หากบางหน้าของบันทึกจากรอยทางนอกพรมแดนที่ทีมงานส่องโลกเดินผ่านเข้าสู่เชียงตุง จะได้พบเห็นบางรอยยิ้มที่ดูอย่างฉาบฉวยเหมือนเป็นสุข แต่ลึกๆเรากลับรู้สึกได้ถึงความรู้สึกบางอย่าง ว่ามันมีซ่อนเร้นแฝงฉาบอยู่ในรอยยิ้มนั้น และมันอาจจะเป็นอนุสติสำหรับศรัทธาแห่งการต่อสู้ของชีวิตทุกผู้คนทริปนี้รายการส่องโลก จึงขออนุญาตนำบันทึกหน้าที่ว่าด้วยศรัทธาและหยาดน้ำตา อันเป็นสัจจะแห่งโศกนาฏกรรมอีกบทบนรอยทางนอกพรมแดน ที่ทีมงานของเราเกี่ยวเก็บมาจากเมืองซึ่งปิดตัวเองมากว่าครึ่งศตวรรษ นอกเหนือไปจากตำนาน ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความสวยงามของการเดินทาง นอกเหนือไปจากตลาดยามเช้า วัดวาอาราม และบรรยากาศในกลิ่นอายวัฒนธรรมเก่าๆของเมืองที่ปิดตัวเองมากว่าครึ่งศตวรรษแล้ว ดอยเหมย หรือที่ชนพื้นเมืองชาวเชียงตุง ขานเรียกขุนดอยแห่งนี้ว่า ดอยหมุยนั้น ดูเหมือนเป็นสถานที่อีกแห่ง ซึ่งมักจะถูกจัดอยู่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวสำหรับให้นักเดินทางต่างถิ่น ผู้มาเยือนเขมรัฐตุงคบุรี ได้เดินทางขึ้นไปเยี่ยมชม ชายยี่เพื่อนใหม่หนุ่มชาวเชียงตุง ผู้เคยข้ามแผ่นดินมาร่ำเรียนเป็นนักเรียนแพทย์ถึงเชียงใหม่ แต่เขากลับรักที่จะเลือกชีวิตการเป็นมัคคุเทศก์มากกว่าการเป็นนายแพทย์ บอกกับทีมงานของเราว่า ดอยหมุยสวยน่าเที่ยวที่สุดตอนช่วงต้นฤดูหนาว เวลาในช่วงนั้นท้องทุ่งนับตั้งแต่เชิงเนินขึ้นดอย จะสะพรั่งไปด้วยดอกไม้สีเหลือง ส่วนบนยอดดอยก็จะเต็มไปด้วยความงามจากช่อดอกซากุระสีชมพูและถึงแม้ในวันที่ทีมงานส่องโลกเดินทางไป จะเป็นเดือนที่พ้นช่วงเวลาแห่งฤดูดอกไม้เบ่งบานไปแล้วก็ตาม แต่อากาศบนดอยหมุยยังคงเย็นสบาย เพราะมันมีพิกัดความสูงถึง 5,925 ฟิตจากระดับน้ำทะเล บรรยากาศจึงชุ่มฉ่ำ หนาวเย็นไปด้วยละอองไอแห่งเมฆหมอก และนั่นก็คือที่มาของชื่อขุนดอยแห่งนี้ ซึ่งคำว่าหมุยในภาษาถิ่น หมายถึงหยาดน้ำค้างหรือละอองแห่งเมฆหมอก ที่มันไม่เคยว่างเว้นจากการเคลียร์คลอ โอบล้อมยอดดอยสูงแห่งเชียงตุงถนนสู่ดอยหมุยแม้มีระยะทางเพียง 30 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น แต่มันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเส้นทางที่ผ่านมา นับตั้งแต่ทีมงานของเราเริ่มย่างก้าวเข้าสู่เมียนมา มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลก หากจะต้องใช้เวลากว่าชั่วโมงสำหรับขับรถลัดเลาะไต่ไหล่เขา ไปบนทางอันคดเคี้ยว กว่าจะถึงปลายทางตามคำบอกเล่าของโกมิดผู้ซึ่งเคยผ่านทางมาก่อนแล้ว และกำลังทำหน้าที่สารถีนำทีมงานเราในเที่ยวนี้ เมื่อพ้นจากหมู่บ้านสุดท้ายอันเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของชาวไทยเขินที่มีคันคูชลประทานส่งน้ำหล่อเลี้ยงผ่านมาในใจกลางหมู่บ้าน ก่อนที่เส้นทางจะทำมุมไต่ขึ้นสูงสู่ขุนเขา ในหุบลึกริมห้วยข้างทางนั้น มีโรงกำเนิดไฟฟ้าที่อาศัยพลังน้ำซึ่งส่งมาตามคันคูจากยอดเขา ซุกตัวอย่างสงบให้เห็นลิบๆอยู่เบื้องล่าง มันเป็นโรงไฟฟ้าที่ทางการเมียนมาเพิ่งสร้างเมื่อไม่นานมานี้ และเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟสำคัญที่จ่ายไปหล่อเลี้ยงเมืองเชียงตุงแทนกระแสไฟปั่นแบบเดิม ในว่านี่เป็นหนึ่งในแผนปฐมบทของการเตรียมความเจริญไว้สำหรับรองรับการท่องเที่ยวที่กำลังจะเกิดขึ้น เห็นแล้วก็อดศรัทธารัฐบาลเมียนมาไม่ได้ เพราะแม้โรงไฟฟ้าแห่งนี้จะผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังน้ำ แต่เป็นพลังน้ำที่ไม่ต้องพึ่งสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำ อย่างที่ประเทศบางประเทศมัวแต่มุ่งมั่นจ้องจะทำลายป่า เพื่อให้กลายเป็นทะเลสาบสำหรับนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าทำกัน ครับทีมงานส่องโลกเลยขออนุญาตเก็บภาพนำกลับมาเป็นอนุสติเพื่อเตือนใจใครบางคนในเมืองไทย เพราะอย่างน้อยที่สุดผลพลอยได้จากโรงไฟฟ้าแห่งนี้ยังมีผลต่อพื้นที่กสิกรรมแบบนาขั้นบันได ที่ปรากฏให้เห็นตลอดสองข้างทาง และเลยลงมาถึงทุ่งที่ราบเชิงเขาซึ่งเราเพิ่งผ่านไป เห็นแล้วก็อดคิดถึงวิกฤตการณ์ภัยแล้งในบ้านเราไม่ได้ ทั้งๆที่เขื่อนขนาดใหญ่ของเรามีมากมายไม่รู้กี่เขื่อน เส้นทางขึ้นสู่ยอดดอยก็เช่นกัน ทางการเมียนมากำลังเร่งปรับปรุงเพื่อให้สะดวกแก่การเดินทางขึ้นมาท่องเที่ยว เราจึงเห็นหลายทางหลายแห่งมีกองหินเรียงรายคล้ายเส้นทางสายจากท่าขี้เหล็ก แต่มันไม่ได้ถูกเรียงอย่างเป็นระเบียบเท่านั้น เพราะแรงงานสำคัญในการปรับปรุงเส้นทางสายนี้ อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางแห่งเมืองเชียงตุง ที่บางครั้งก็จ้างเอาจากแรงงานชาวบ้าน
2 บาท 30 ตังค์
ทีมงานของเราได้พบกับแม่ลูกคู่หนึ่งที่ทำงานรับจ้างหาบหินให้กรมทาง ซึ่งในสายตาของเรามันออกจะดูเป็นงานสาหัสสากรรจ์เกินไปกว่าสำหรับผู้หญิงเล็กๆร่างบอบบางทั้งสองจะมาทำเพราะแม่ลูกทั้งสองจะต้องช่วยกันหาบหินขนาดใหญ่กว่าลูกมะพร้าวห้าวที่หนักอึ้งทีละก้อนสองก้อน ค่อยๆลำเลียงขนขึ้นมาจากเหวลึก ก่อนเอามากองเรียงไว้บนไหล่ทางเพื่อแลกกับค่าแรง50 จัตหรือราว11 บาท ถึงแม้จะมีรอยยิ้มจากเธอ แต่พวกเราก็อดมองดูหินกองใหญ่ที่เรียงรายอยู่ริมทาง อันเป็นประจักษ์พยานแห่งความเหนื่อยยากอย่างยิ้มไม่ค่อยออก พร้อมกับแอบคิดลึกๆว่า ทุกสุขของผู้คนมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่ทุกนั้นดูจะเกิดขึ้นบ่อยและมากกว่า แม้บางทีจะมีรอยยิ้มปนเปื้อนปลอบใจอยู่บ้างก็ตาม หมู่บ้านบนดอยหมุยเป็นหมู่บ้านเล็กๆเงียบสงบ ผู้คนส่วนใหญ่แม้จะเป็นชาวเขาเผ่าอาข่า แต่ก็มีชนเชื้อชาวจีนและไทยเขินอาศัยร่วมอยู่ด้วย วัฒนธรรมแม้จะดูหลากหลายแต่กระนั้นก็กลมเกลียวกันอย่างสันติ แม้ชาวอาข่าจะยังดูล้าหลังกว่าและปลูกบ้านง่ายๆอาศัยกันอยู่ทางท้ายหมู่บ้าน ส่วนคนเชื้อชาติจีนและไทยเขินส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ตอนนอก บ้านเรือนมักสร้างจากไม้หรือก่อด้วยอิฐดินเหนียวคล้ายกับที่เราได้พบเห็นกันที่หมู่บ้านเชียงพอง แต่อิฐดินเหนียวที่ดอยหมุยจะเป็นสีออกแดงตามธรรมชาติของเนื้อดินที่นี่ และมันทำให้พออนุมานได้ว่า นี่น่าจะเป็นส่วนเสี้ยวหนึ่งของการหลั่งไหลทางวัฒนธรรมจากจีนตอนใต้แถบยูนาน เพราะลักษณะการสร้างบ้านแบบนี้เราเคยพบเห็นกันจากบ้านหินแตกบ้านดอยแม่สลอง อันเป็นหมู่บ้านจีนห่อทางแถบอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเมื่อหลายปีมาแล้ว ก่อนที่อารยธรรมใหม่จะเปลี่ยนบ้านก่ออิฐดินหลังคามุงจากมาเป็นบ้านอิฐบล็อกฉาบปูนมุงสังกะสีอย่างเช่นทุกวันนี้ ผู้คนบนดอยหมุยมีทั้งที่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ จึงไม่แปลกที่บนดอยแห่งนี้จะมีทั้งวัดทางพุทธศาสนาซึ่งน่าสนใจ อย่างวัดสตุรถตุมิงกะละ หรือโบสถ์คริสต์เก่าแก่อย่างโบสถ์ RCM และที่นี่ทีมงานของเราได้พบกับศรัทธาที่หยิบยื่นมาซับน้ำตาให้กับชีวิตน้อยๆบนดอยสูง ชีวิตกับความเจ็บปวด ดูคล้ายจะกำเนิดจุติขึ้นมาพร้อมๆกัน มันอาจเป็นความโชคดีสำหรับหมู่มวลมนุษยชาติ ที่สัจธรรมบทนี้มักปรากฏเป็นสิ่งเตือนสติอยู่ในทุกอานิสงส์ของทุกศาสนา แม้บางขณะจะมีความขัดแย้งทางด้านลัทธิการเมืองกันอยู่บ้างก็ตาม อย่างเช่นบนดอยหมุย ภูสวยแห่งเชียงตุง ในแผ่นดินสังคมนิยมของสหภาพเมียนมา วัดที่สร้างขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช 2524 อย่างวัดสตุรถตุมิงกะละ ที่สื่อความหมายถึงการสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขได้ ของผู้คนแห่งพื้นแผ่นดินอันใกล้ชิดทั้งสี่ชาติ คือพม่า ไทย ลาว และจีนนั้น คือบทพิสูจน์ความเชื่อมั่นในศรัทธาสันติธรรม ที่ยังคงมีอยู่และสามารถค้ำจุนอะไรบางสิ่งในจิตใจของผู้คนร่วมกันได้เป็นอย่างดี หรือแม้บทศรัทธาเก่าบางบทที่ใช่ว่าลัทธิทางการเมืองที่ผ่านมาจะเข้มข้นจนกลืนกินทำลายให้หมดไป เพราะห่างออกไปจากหมู่บ้านดอยหมุยไม่มากนัก บริเวณโดยรอบจะเรียงรายด้วยตึกเรือนพักเก่าของเหล่าผู้ล่าอาณานิคมอย่างอังกฤษในอดีต และถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างเมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไป แต่บนเนินกว้างท่ามกลางความรกร้างนั้น โบสถ์หลังหนึ่งยังคงยืนตระหง่านและเต็มเปี่ยมไปด้วยกระแสแห่งศรัทธามาจนกระทั่งทุกวันนี้ โบสถ์ RCM เป็นโบสถ์ศาสนาคริสต์ในนิกายโรมันคาทอลิก สร้างเมื่อปีคริสต์ศักราช 1912 โดยนักสอนศาสนาชาวอิตาลีชื่อโบเนตะ ในวันที่ทีมงานส่องโลกแวะเวียนเข้าไปสัมผัสนั้น บนลานกว้างหน้าโบสถ์เด็กๆหลายคนกำลังสนุกสนานอยู่กับโลกส่วนตัวร่วมกัน และเสียงออร์แกนที่ดังลอดออกมาจากในโบสถ์ ทำให้เราต้องติดตามเข้าไปดู ภายในโบสถ์ เราได้พบกับแม่ชีผู้กำลังบรรเลงบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าอยู่ท่ามกลางวงล้อมของเด็กๆอีกหลายคน
If you go down to Kendong, then you go and see our place.
และการสนทนา กับคนเดินทางแปลกหน้าอย่างเรา
It's bigger than this.
ก็เริ่มขึ้น
We have over 200 people there. 200, yeah, 200.
เด็กทั้งหมดที่อยู่กันที่นี่เป็นเด็กกำพร้ามาจากหมู่บ้านต่างๆรอบๆดอยหมุย ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กชาวเขาที่พ่อแม่ตายไปบ้าง หรือไม่ก็ถูกทอดทิ้งไม่มีใครคอยเลี้ยงดู นั่นเป็นคำบอกเล่าเป็นภาษาไทยใหญ่จากแม่ชีชื่อหลุยจีน่า ครับ และรายการส่องโลกก็บังเอิญได้สัมผัสกับโศกนาฏกรรมบทนี้อย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้น เมื่อแม่ชีหลุยจีน่าพาเราเข้าไปดูโลกใหม่ของชีวิตน้อยๆเหล่านี้ในตึกถัดจากโบสถ์หลังใหญ่ ที่นี่เราได้พบกับเด็กเล็กชายหญิงอายุตั้งแต่ไม่ขวบไปจนถึงราว10 ขวบเศษ อยู่ในความอนุเคราะห์ของแม่ชีหลายรูป เราเพิ่งสังเกตเห็นว่าแม่ชีทั้งหมดเป็นชาวพื้นเมือง และจากการสอบถามจึงได้รู้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนภูดอยที่เกิดศรัทธาในศาสนา ซึ่งมีทั้งที่มาจากเผ่าอาคา ลัว คชิน และมาจากท้องถิ่นทั่วเมียนมา แม่ชีหลุยจีน่าได้เล่าให้เราฟังต่อไปอีกว่า เด็กเหล่านี้บางคนน่าสงสารมาก เกิดมาก็ต้องพบกับชะตากรรม ซึ่งบางคนไม่เพียงแต่ร่างกายพิการตั้งแต่กำเนิด แต่อาจถูกความเชื่อถือในประเพณีเก่าๆคุกคาม ถึงขั้นทำให้ต้องถูกพ่อแม่บังเกิดเกล้าฆ่าตาย หากไม่มีใครยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือได้ทัน เมื่อไม่นานมานี้ก็มีเด็กแฝดคลอดที่หมู่บ้านทุงงะ เป็นหมู่บ้านชาวอาข่าห่างจากที่นี่ไปราวเดินเท้า1 วัน โชคดีที่มีคนอุ้มเด็กหนีเอามาให้ทางโบสถ์ช่วยเลี้ยงไว้ ก่อนเรื่องน่าเศร้าสลดจะเกิดขึ้น ทั้งคู่เป็นเด็กเพศหญิงอายุราวเดือนเศษ ชื่ออาสุมตะและอาเมียว แม้วันนี้เธอจะโชคดีได้พบกับชีวิตใหม่ พร้อมกับเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า อันโตนิตะและบัมบิน่า แต่เราก็เชื่อว่ายังมีชีวิตน้อยๆอีกหลายชีวิตบนดอยสูงอันห่างไกล คงอาจไม่โชคดีเช่นเธอ เพราะพวกเขาอาจเกิดมาเพียงเพื่อแค่ลืมตามองโลกแล้วจากไป ทั้งๆที่ยังไม่มีความทรงจำใดๆเกิดขึ้นเลย และถึงแม้ว่าเราคงไม่อาจพิพากษาได้ว่า ความเชื่อถือเก่าแก่ที่มองดูโหดร้ายนี้เป็นสิ่งผิดไปเสียทั้งหมด บางทีมันอาจเกิดขึ้นและตั้งอยู่บนเหตุผลบางประการสำหรับชีวิตที่ดำรงอยู่บนภูดอยในกาลก่อน แต่สำหรับในวันเวลาแห่งปัจจุบัน มันน่าจะถึงเวลาที่ชะตากรรมบทนี้ควรจะเปลี่ยนไป ในเมื่อมันมีทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับชีวิต ซึ่งคงไม่เป็นการขบฏต่อความเชื่อถือแห่งวิญญาณบรรพบุรุษ เพราะอย่างน้อยที่สุด ทางสำหรับชีวิตแสนเข็ญสายนี้ก็กำลังเปลี่ยนไป และบังเกิดให้คนผ่านทางอย่างเราได้พบเห็นบนดอยสูง แม้ที่นี่ เราจะยังคงได้ยินเสียงร้องไห้ดังสอดแทรกอยู่บ้าง แต่เราก็ได้พบรอยยิ้มท่ามกลางหยาดน้ำตาในแววตาค่อนข้างสดใส ซึ่งเกิดขึ้นจากแรงสละแห่งศรัทธาจากคนกลุ่มหนึ่ง ที่อุทิศหยิบยื่นเข้ามาช่วยซับความเจ็บปวดของชีวิตบางชีวิตกลางดอยสูงแห่งนี้ ยังอีกนานกว่าที่โลกใบนี้จะสุขสงบ และแม้จะเป็นความจริงที่ว่า ทุกสุขผู้คนเป็นคนกำหนด แต่เราคงไม่ปฏิเสธความจริงอีกข้อที่ว่า ศรัทธาก็คือพลังอันยิ่งใหญ่สำหรับชีวิต นี่อาจเป็นรายงานอีกหน้า ซึ่งคงไม่สดสวยหรือชวนท่องเที่ยวเหมือนบันทึกหน้าอื่น แต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้น และรายการส่องโลกบันทึกมาจากเชียงตุง เมืองบุญเมืองศีล เส้นทางอีกสายหนึ่งนอกพรมแดน
这个。